สวัสดีคร
สวัสดีครัับพวกเราจาก LoveSick 2024 ครับ
บพวกเรานักแสดงจาก LoveSick 2024 ครับ
แนะนำตัวดีกว่า
รู้เลย
สวัสดีครับ ผมพบนะครับปองภพสงกรานต์เชียร์กรรับบทเป็นพีทใน Love Sick 2024 ครับ
อุ้ยพบก็มาก่อนกิจสิ
พี่ไม่เอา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 พี่ไม่เอาผมขอพี่ผมขอ
ไม่ไหนไม่ไหน
อย่าไม่เอาไม่เอา
ไม่ไหน
ผมขอพี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขอโทษจริงครับขอโทษอย่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แล้วเนาะงั้นเปลี่ยนเป็นเริ่มจากฝั่งนี้
ครับ สวัสดีครับ ผมเชนครับ
เกือบไม่ได้สัมต่อกันแล้วทีเดียวเชียวนะครับ
เชนอะไรครับเชนเฉย
สวัสดีครับผมเชนครับ นักแสดง LoveSick 2024 รับบทเป็นเปอร์ครับ
อ่ะไป
สวัสดีครับผมโฟครับรับบทเป็นฟี่ครับผม
สวัสดีครับผมเอ็นเจครับรับบทเป็นโอมครับผม
สวัสดีครับผมกิตครับรับบทเป็นเอิญใน LoveSick 2024 ครับ
ครับผมผมต้องอีกครั้งครับ
เขาไปค้างลูกปาก
สวัสดีครับพบนะครับรับบทเป็นพีทใน Love Sick 2024 ครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานเนอะเป็นครั้งแรก แล้วก็เรามาโชว์ด้วยใช่ไหมคะโชว์อะไรยังไงบ้าง
เรียกได้ว่าดีเลยครับ เพราะว่าบอกว่าโชว์นี่ค่อนข้างเป็นไปตามที่ซ้อมเลยครับ เพราะว่าตอนที่ผมนั่งดูโชว์ก็เหมือนที่ซ้อมเลย เพราะว่าตอนซ้อมนี่เราซ้อมมา 2 เพลงนะครับ เป็นเพลง
เพลงอะไรบ้างฮะ
มหาลัยอุปชนฮะ
กับ
คำแพง
ครับผมแต่ว่าร้องรักศาสตร์นะฮะใช่ จริง ๆ ด้วยอันนี้ เดี๋ยวเบื้องหลังเขากำลังจะลง
แล้วก็มีไปซ้อมกันมาใช่
หมายถึงรักศาสตร์
ครับมหาลัยมวชน ก็คือมีไปซ้อมเพลงนิดหน่อยครับใช่ครับก็แบบมีแบบไปแต่งมาเพิ่มอะไรพวกนี้ครับผม
มีแรปด้วยพี่เขาแต่งมาวันนี้
จริงค่ะ
จริงฮะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
แต่ไม่รู้เรื่องเลยจริง
สักนิดนึง
one two three ไป
ๆหนึ่งลืมอะ
อย่าให้ทุกคนผิดหวังอีกแล้ว
อ๋อโอเคฮะ
ฮะพี่เปิดดูหน้าเมสซี่แล้วพี่ก็แรปได้
แน่นอนนะ
โอเค one two three ไป
คนบ้าอะไรดูแล้วคนน่ารักหน้าตามุงมิงไม่โคตรจะน่าฟัดว่าจาถ้อยคำดูดีแล้วว่าฉันน่ารักขนาดนี้เอามาเป็นที่รักแล้วเอ้ยไม่ใช่ผิดนะโทษที
อ่ะ
เอาเป็นว่าดูในโชว์ดีกว่า
ดูในโชว์เป็นไงบ้างคะมาร่วมงานเนี่ยได้เจอแบบว่ารุ่นพี่ในวงการเยอะเลยอ่ะ
เชนดีกว่ามา
เชนดีกว่าเชน
รู้สึกไงครับเชน
รู้สึกว่า เขาดูเป็นมืออาชีพดีครับ
อ้าวแล้วเราอ่ะ
เรากำลังเหมือนแบบเพิ่งมาเป็นน้องใหม่ครับ
เป็นต้นกล้า
เชนมันไม่มีสกายนะคะคนเดียวมันเลยแบบพูดไม่ค่อยออกเปล่ายังไง
เหงาเหงา
เหงามากเลยครับโอ้โหโคตรเหงาเลยครับ โคตรเหงาเลยครับผม
ห้าคนตรงนี้เป็นอากาศมั้ง
เอออ่ะแล้วโฟ
ครับก็
วันนี้ได้มาออกงานคู่กับเอ็นเจ
ปกติจะเป็น
โกอีเวนโตโต้นะครับ
โฟ หรือว่า NJ โตโต้แต่วันนี้เป็น
ใครก็
NJ Folk
เออ
ก็
ถ้าซ้ายมาขวาเนี่ยต้องโฟกัส
เป็นเฮียโฟกนะครับกับน้อง NJ ครับผม
ไม่ไหน
หมวย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พูด
อ๋อ
เฮียโฟกับหมวยเจอ่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้มาออกงานด้วยกัน
ก็ เป็นเกียรติก็ได้นะครับ <laughs> ที่ได้ออกงานกับ NJ แต่ว่าก็เป็นเกียรติจริงๆครับที่ได้เจอรุ่นพี่นักแสดงมากมายขนาดนี้
พี่ๆแบบว่าให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลย แล้วก็พี่ๆทุกคนแบบว่า friendly กับพวกเรามากครับผม ก็ทั้งได้ถ่ายคอนเทนต์ลงช่องไปแล้วก็ได้ไปช่วยถ่ายคอนเทนต์ กับแบบว่าร่วมถ่ายคอนเทนต์กับพี่ๆครับ
ได้พูดคุยกับพี่ๆเลย
ได้มาเจอได้มี passion ในการ
ใช่
เนาะ
ใช่ครับ
สำหรับ กับพบนะคะ
พี่ถามว่าอะไรนะ
ขอบคุณนะ
ไม่พี่ไม่งอนเขาดิ
อ๋อ
ไม่เอาเราอย่า
ขอบคุณงานใช่ไหมฮะ
เป็นไงบ้างได้มาเจอแบบว่ารุ่นพี่ในวงการหลายๆคนเนาะ
ถือว่าสนุกครับแล้วก็แบบได้แบบมาเจอรุ่นพี่ถือว่าแบบได้เหมือนเป็นมีเอ้ยเอ้ยอะไรวะก็ได้เหมือนมาทำความรู้จักครับกับรุ่นพี่ทุกคนเหมือนได้แบบให้มาแบบ มาเปิดประสบการณ์ที่แบบเราได้มาเจอรุ่นพี่เขาก็บอกว่ามีอะไรบ้างในงานต่างๆอะไรประมาณนี้ครับถือว่าแบบได้มาร่วมจอยสนุกๆครับผม
feel บ้านนอกเข้ากรุง
ใช่
นอกจากนั้นก็เหมือนจากการที่เรายังเป็นรุ่นน้องครับ เรายังทุกคนก็ หน้าใหม่เนาะในวงการทุกคนก็ได้มาดูครับว่าเอ้ยตัวอย่างที่ดีเป็นยังไงแล้วก็ได้รู้ถึงเส้นทางที่จะเดินต่อไปด้วย
ก็จะได้แบบว่าได้รู้จักแล้วก็รู้ว่าโอเคมีใครอะไรยังไงบ้างเนอะ
ใช่
คือถ้าสมมติพี่
เป็นแรงบันดาลใจ
วันหนึ่งที่เราเป็นรุ่นพี่ปุ๊บอะรุ่นน้องเขาต้องมองดูพวกเราเป็นตัวอย่างในวงการนะพี่รู้ไหม งานหยาบเลยนะทั้งนั้น
อ่ะอัปเดตงานเรานิดนึงละกันค่ะ EP 14เพิ่งจบไป
ใช่
2 EP
EP เดียวแล้ว
EP เดียวครับ
มาถึง EP สุดท้ายแล้ววันอาทิตย์นี้
ที่เราจะได้ไปดูกับแฟนๆ
ใช่
เอาเป็นว่าเจอกันครับวันที่21ครับกดบัตรได้หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แต่ว่าเจอกันรอบงานได้นะครับ ที่สยามภาวลัยนะครับ วันที่ 21 นี้
เรามีอะไรหรือเปล่า
เรามีโชว์บอกเลยว่า ผมไปฝึกบริหารร่างกายมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ
ตอนนี้ผมสนิทกับร่างกายตัวเองนะครับผมอยากโชว์ให้พี่ๆดูมาก
ผมไม่กล้าพูดว่าสนิทเลย
ใครคล่องที่สุดคะในการ
โอ้เชนเลยครับ
เชนเลยครับ
ผมเพิ่งแบบไปทำความรู้จักกับแบบเส้นประสาทใหม่ๆของผม
ไม่แต่คนที่เต้นเก่งเต้นบ่อยที่สุด
ใช่
คุณเมสซี่ว่ายังไงคะ
พี่กิต
เมสซี่คิดว่าไงสำหรับการที่แบบว่าเราไปซ้อมเต้นซ้อมอะไรที่เตรียมโชว์
ครับผม
ไม่คือพี่กิตเอางี้เราไม่งอนเขาคือเขาแค่พบกิตเราไม่งอนเขาโอเคปะ
ซี่แล้ว
เอาใหม่หนึ่งสองสามปั๊บมา
แล้วก็สนุกมากเลยนะครับคือเหมือนแบบการที่เราได้ไป
อาชีพ
ซ้อมอะไรพวกนี้ทำให้แบบเรารู้จักกับร่างกายมากขึ้นต่อให้ผมเป็นคนที่เต้นเก่งอยู่แล้ว แต่ทำก็บางทีเราพอเราไปซ้อมเนี่ยเราก็พัฒนามากขึ้นไปครับผม
แต่เราเจนทุกเวทีอยู่แล้วนะเวลาเต้น
ครับ
เราเจนทุกเวทีอยู่แล้ว
อ๋อใช่ครับแน่นอน
แล้วผมเตรียมอะไรบ้างคะสำหรับวันที่ 21 พฤษภา
พบกฤษ
คล้ายๆกับน้องๆครับก็ในเรื่องของการเตรียมการเต้นการแสดงเนาะเพราะว่าด้วยความที่เป็นน่าจะเป็นงานแรกเนาะที่ perform ก็มีความตื่นเต้นครับแต่ก็จะทำให้มันออกมาดีที่สุด
อ่ะ EP 14ที่ผ่านมารู้สึกว่ามันมีแบบหลากหลายอารมณ์มากเนอะโดยเฉพาะ เอ็นเจยังไงคะเราหลอกใครหรือเปล่า
หลากหลายอารมณ์เป็นไรครับพี่
ไปชอบโน่ได้ยังไงครับเนี่ย
จริงๆผมไม่ได้หลอกนะ
<coughs> หลัก
เพราะว่าถ้าทุกคนดูในเบื้องหลังอะ ผม spoil ตั้งแต่ EP 1แล้ว ว่าผมก็รักโน่ไม่แพ้ปุนแต่มันแตกต่างกันแค่
ผมน่าเชื่อถือใช่ไหม
โน่ชอบปุนไม่ได้ชอบผมแค่นั้นเอง
มันจะห่วยแค่ไหนคะ Love Sick ของเรามันจะป่วยจนถึง EP สุดท้ายไหม
เอาเป็นว่าถ้ามันขมแล้วก็อาจจะต้องตบด้วยหวานครับผม
คู่ไหนจะหวานสุดคู่ไหนหวานสุด
คู่ผมครับ บอกเลยว่าหวานมาก
มีคู่ด้วย
มีคู่ด้วยเหรอ
พี่ใครพี่กับใคร
ฟี่กับใคร
พี่กับใคร
ฟี่กับใครได้ครับตอนนี้ยังไม่มีสักคนเลย
อะไรเชื่อพี่กิต
เฮ้ย
สร้างหวานเอิ้นพีทละเอิ้นพีทมีจริงไหมเอิ้นพีท
พีทเอิญมาครับ
พีทเอิ้นเอา
ใช่
พี่ผมว่าเราพักเรื่องพีทเอิญดีกว่าเดี๋ยวมันจะมีคนเดินออกไปเดี๋ยวมันจะสับไม่ครบ5คนนะ
เอิ้นพีทเป็นไงบ้างเอิ้นพีทมี moment ไหม
ไม่งอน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 ไม่เอาใหม่เอาใหม่
คือแบบมันต้องแบบ
เออ ใจเย็นใจเย็น
มันยังไงลูกอ่ะมันยังไงลูก
เขาบอกว่าความสัมพันธ์แบบ เสาไฟฟ้าประเทศไทย
ก็คือเป็นยังไงคะมันเป็นยังไงบ้างมันจะซิกแค่ไหน
มันจะซิกมาแบบ ซิกมา
ประมาณนั้นซิกเดซิเบลป่ะ
ซิกมาไหนก็ผมว่าทุกคนต้องรอติดตามนะทุกคู่มันก็มีจุดจบ แตกต่างกันไปอยู่ที่ว่า
จบแล้วเดี๋ยวไม่มีซีซั่น2นะ
ไม่แน่ไม่แน่
ถ้าทุกคนอยากให้มีก็ลองเรียกร้องกันมาครับ
กระทืบไลค์ครับ
เพื่อ
อาจจะไม่
จัดใจดี
ผมว่าซีซั่น2ไม่น่ามีหรอกครับแต่อาจจะมีเรื่องใหม่
เฮ้ย
เอาแล้วใครจะ spoil คะเรื่องนี้เร็ว
ถ้าสมมติพูดถึงเรื่องนี้นะครับสวัสดีครับ แม่ เอาเป็นว่านะครับพี่ๆทุกคนนะครับวอนนะครับตัดออกนะครับ เพราะว่า
อะไรอยู่ตัดไม่ได้
แล้วถ้าพวกผมเข้าห้องดำอ่ะ แม่ ดีครับเอาเป็นว่าไปคำถามต่อไปกันดีกว่าครับ ดีเลย
อ่ะคูเปอร์มาวินนะคะเป็นยังไงบ้าง EP สุดท้ายได้ลุ้นอะไรบ้าง
ก็ได้ลุ้นว่าแบบ ก็ อาจจะจบดีครับ
อาจจะจบดี
ครับ
ก็คือจะบินตามกันไปเลยใช่ไหม
ไม่ครับผมไม่ได้บินตามครับ
เฮ้ยอย่าพูด เฮ้ย spoil เหรอ
ทุกคนครับ
ไม่ใช่ครับเมื่อกี้เชนเขา
หนึ่ง
โกหก
สองสาม
เขาโกหก
ขอบคุณครับ
ไม่ครับก็คือเดี๋ยวก็เชนก็มีโอกาสที่จะบินตามไปนะครับใช่ไหมเชน
มีโอกาสอยู่ครับมีโอกาส
ใช่หรือไม่ก็น้องมาวินอาจจะไม่ไป
ใช่ใช่
ใช่ใช่ก็รอลุ้นกันนะครับเมื่อกี้เชนเขาพูดผิดเฉยๆครับ
ครับผมเอาเป็นว่า LoveSick ของพวกเราสนุกมากนะครับแล้วก็ EP สุดท้ายครับผม
ฝากให้แฟนๆแบบรอติดตามเป็น เจอกันเนาะใครที่ไม่มีบัตรก็ให้ไปให้กำลังใจพวกเราได้
ใช่
เอาเป็นว่าถ้าใครที่มีบัตรเตรียมตัวพบกับ Special Show จากพวกเราได้เลย
ส่วนคนที่ไม่มีบัตรก็รอดูวันอาทิตย์ได้ที่ช่องทาง เอ้า
ช่องเก้า
ช่อง 9 ครับ กด 30
กด
แล้วก็ คนที่ไม่มีบัตรนะครับ ถ้าอยากเจอพวกเราวันเสาร์นะครับ สามารถให้กำลังใจกันรอบงานได้ ก็บอกเลยว่า เนี่ยครับ ก็แบบที่พี่กิตบอกนะครับ โอเคนะครับ
โอเคเนาะเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เขาจะเอาใครก่อน